ศีสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รอกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
อาก็คือ
<laughs> ราศีอะไรฮะ
ก็คือชาวราศีมีนค่ะ
อ่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน
ค่ะ ดวงชะตาของเขานะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานแบบ Full เอช ดี
เป็นยังไง เป็นยังไงแบบนี้ครับฟู
ชัดเจน
ชัดเจน
คือในเรื่องของงานเนี่ย ในช่วงปีที่ผ่านมามันอาจจะไม่มีอะไรชัดเจน แต่ว่าในช่วงปี
อืม
หกเก้า เนี่ย โอ้โห เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆนะคะ
อืม
งานของเขาเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะหนักมากขึ้น เพราะดาวเสาร์เนี่ยย้ายมา
อ๋อ
ย้ายมาอยู่ในดวงเขา
อาเสามาอยู่ที่มีน
ใช่ๆ ก็คือเหมือนกับกุมเนี่ยโยนก้อนหินมาให้มีนเขารับต่อ
<laughs> อุ้ยตายแล้ว เออ
นะ แน่นอนว่าพอเสาร์มาเนี่ยเขาก็ต้องรับภาระหนัก
อืม
หรือว่าต้องรับในเรื่องของพวกความรับผิดชอบใหญ่ๆขององค์กร หรือว่าความคาดหวังของผู้ใหญ่
อืม
ว่าอยากจะให้เขาทำงานได้สำเร็จ อ่า หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า เอ่อ ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้รับออเดอร์ใหญ่ๆ
อืม
แต่จริงๆก็ดีนะคะ
เออ
รับออเดอร์ใหญ่ก็ ก็เงินเยอะ
อ่ามีงานอ่าตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบเยอะๆอ่ะก็อาจจะดีก็ได้อาจจะมันหนักนั่นแหละ
ถูกต้อง มันจะเหนื่อยค่ะ เหนื่อยเต็มที่เลย
นานไหมเขาอยู่นานไหม
โอ้ ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ
ก็ ก็สองปีครึ่งอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
เอ่อก่อนที่เขาจะออกไปแล้วก็จะไปเวียนที่อื่นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ แต่ว่าอย่างนี้ค่ะคือถึงแม้ว่าดาวดวงนี้มันจะเป็นดาวหนัก
ครับ อืม
นะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน มันไม่ได้มีแค่ด้านเดียว
อืม ครับ
ถึงแม้ว่างานจะหนัก แต่เงินมันก็หนักตามไปด้วย ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยสามารถฝ่าบททดสอบของดาวเสาร์ไปได้ โอ้โห รับรองฐานะดีแน่นอน เงินทองมากองตรงหน้าชัวร์ค่ะ
คือไม่ได้หมายความว่าดาวเสาร์เข้ามาที่ราศีของคุณแล้วมันจะหนักแล้วมันจะไม่ดีอ่าในทางกลับกันเนี่ย คุณงานหนักแต่คุณก็มีรายได้เพิ่มเข้ามานั่นแหละ
ค่ะคือ
ใช่ไหม
คือดาวเสาร์เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นดาวที่ชอบทดสอบคนนะคะ
อืม
อ่ะ เราให้เรานึกถึงเหมือนกับผู้ใหญ่เป็นเจ้านายที่เขี้ยวๆเขาเหมือนเขาอาจจะเหมือนกับว่าส่งบททดสอบมาให้เรา
ครับ
แต่ถ้าเราผ่านบททดสอบนั้นได้เนี่ย
อืม
เขาก็จะให้คุณอนันต์เลย สำหรับชาว สำหรับชาวราศีมีนนะคะ
อ่าเหมือนกับอ่ะลองสิอ่ะไปทำงานหนักๆโหดๆยากๆหน่อย
ใช่
ดูซิจะทำไหวไหมจะสู้ไหม
ใช่
อ่าถ้าเราสู้แล้วเราทำได้เราไหวแล้วก็
โอ้โห ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลย ค่ะเขาจะเอาเงินก้อนใหญ่มาให้สำหรับดาวเสาร์นะคะ
อืม ครับ
แต่ต้อง ต้องอดทนก่อน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขบ้าง แล้วก็จะมีในเรื่องของเงื่อนไขเวลาที่เราอาจจะต้องรออะไรบางอย่าง ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วมันได้ปั๊บ หรือว่าติดต่องานติดต่อครั้งแรกแล้วได้ ไม่มีทางสำหรับดาวเสาร์ก็คือต้องไปอีก
อืม
ต้องตื้ออีก ต้องใช้ความพยายาม แต่ว่ามีโอกาสจะได้ ถ้าพยายามแล้วไม่ย่อท้อไปก่อนนะคะ
อ่า เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนต้องสู้หน่อย
ต้องสู้
นะ สู้หน่อยนะฮะ อย่าไปท้อนะครับ แต่ว่าการงานการเงินของท่านเนี่ย ท่านก็จะมีโอกาสดีขึ้นจากงานต่างๆที่มันเข้ามาหนักๆนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะทำบุญยังไงดีฮะทำบุญส่งเสริมดวง
ค่ะ แนะนำว่าให้ชาวราศีมีนนะคะ ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ยังไงดีหมอไก่
ทำบุญตามวัด
ก็คือขอไปทำบุญนี่แหละ
ใช่ทำบุญตามวัด
ก็คือ ก็คือการทำนุบำรุงพระศาสนาแล้ว
ถูกต้องนะทำบุญตามวัดหรือว่าทำบุญตามวัดเก่าๆ
อืม
วัดเล็กๆอันนี้ดีมากค่ะ
ครับอ่าก็มีมากมายหลายวัดใช่ไหมท่านอยู่ที่ไหนท่านก็เข้าวัดทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่าสีมงคลกับเลขมงคลของชาวราศีมีน
อ่าก็จะเป็นโทนสีส้มนะคะแล้วก็โทนสีน้ำตาลค่ะส่วนเลขจะเป็นเลขห้าค่ะ
อืม อ่านี่คือสิบสองราศีของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีมะเมีย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่าถ้าหมอไก่จะนิยามความหมายของปีนี้ปีมะเมียเนี่ยถือว่าเป็นปีอะไรมะเมียคือม้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นปีม้าธาตุไฟด้วย
เป็นม้าอะไรดี โอมธาตุไฟด้วย
ใช่ค่ะใช่
เป็นม้าอะไรดีม้าไฟเหรอ
ม้าไฟค่ะปีนี้
แล้วมันน่ากลัวไหมอ่ะ
ก็เรียกว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะถ้าสมมติว่าเราจะอ้างอิงในเรื่องของปีนักษัตรด้วยแล้วก็ในเรื่องของดวงดาวที่มีการโยกย้ายนะโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอย่างที่เราเกริ่นไปในช่วงแรก
อืม อืม ครับ
นะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเราก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมในเรื่องของความรู้ก็ได้นะคะหรือว่าเตรียมใจเตรียมแผนสำรองเอาไว้เพราะว่าบางทีชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้เตรียมแผนสำรองไว้ค่ะมันก็เหมือนเส้นเชือกที่มีเส้นเดียวถ้าเส้นเชือกนี้ขาดล่ะเราจะทำยังไงอย่างน้อยเรามีแผน
อืม อืม
B เผื่อเส้นเชือกหลักขาดอ่ะเราก็ยังมีแผน B สำรองอยู่
อืม
เราจะได้ไม่ตื่นตกใจมาก
ครับ
บางทีการดูดวงเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นการที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าอนาคตมีแนวโน้ม
เออ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้เตรียมตัวได้ถูกไม่ใช่ว่าเราดูดวงแล้วทำให้เกิดความหวาดกลัว
อืมอืม
เราอาจจะต้องใช้โหราศาสตร์เนี่ยเป็นแสงนำทางเหมือนเป็น จี พี เอส อะค่ะว่าข้างหน้ารถติดเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีหรือว่าเราจะเลี้ยวไปอีกซอยนึงนะ
อืมอืมอืม
ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
คือคือฟังที่หมอไก่บอกเรื่องของดวงชะตาราศีโอกาสในหน้าที่การงานการเงิน
ค่ะ
งานหนักงานเบาของท่านในในปีนี้หรือว่าจะแต่ละปีที่ผ่านมาที่เราคุยกันทุกปีเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็อย่าไปท้อใช่ไหมในมุมนึงเนี่ยบางคนพอฟังแล้วแบบโอ้โหหนักงั้นเดี๋ยวใครให้งานมาไม่เอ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 ากลัวหนักอันนี้ไม่ได้
ค่ะ
เพื่อให้ท่านเนี่ยเป็นเป็นอ่าเป็นเหมือน จี พี เอส นำทางอ่ะ
ใช่
ท่านจะได้รู้ว่าเดี๋ยวท่านจะเจองานหนักนะอ่าท่านเตรียมเตรียมจิตใจและร่างกายให้พร้อม
ต้องค่ะ
เพราะงานหนักมันจะเข้ามาแต่งานหนักมันจะส่งเสริมให้ท่านเนี่ยอ่าถ้าท่านทำได้ท่านก็ได้ผลงาน
ใช่
อ่าได้เงินได้ตำแหน่งหน้าที่ที่มันเติบโตขึ้นอย่างนี้
ถูกต้องเลยค่ะ
หรือถ้าใครบอกหมอไก่บอกปีนี้ดีอ่าครึ่งปีแรกก็ดีครึ่งปีหลังก็ดีหรือครึ่งปีแรกไม่ดีเดี๋ยวจะดีครึ่งปีหลังอ่างั้นฉันแทบไม่ทำอะไรเลยฉันรอดีอย่างเดียว
อืมก็ไม่ได้ค่ะคือ
ได้ไหม เพราะมันยังไม่มีอะไรเติบโตขึ้นมาดอกผลของท่าน
คือโอกาสดีๆเนี่ยก็เหมือนกับเวลาเราจะโบกเรียกรถแท็กซี่อะค่ะสมมติว่าเราเห็นแท็กซี่มาแล้วแต่ว่าเราไม่โบกแล้วแท็กซี่จะจอดไหมคะ
อืม อ่า
ก็เหมือนกันคือเราต้องออกแรงพยายามนิดนึง
ครับ
อ่าแต่ว่าโอกาสมาแล้วแต่ถ้าโอกาสไม่มีแล้วเราจะโบกที่ไหนล่ะคะใช่ไหม
อืม อ่า
เหมือนกันนะคะก็เหมือนกันในเรื่องของดวงชะตาค่ะ
ครับ ครับอ่ะคุณหมอไก่มีอะไรอวยพรปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมหน่อยไหมฮะ
ค่ะก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกราศีนะคะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณหมอไก่มากนะครับ
ค่ะ